สวัสดีค่ะพอสอทั้งหลาย วันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปไหนคะ
โคราช
ไปทำอะไรคะ
เราจะไปเที่ยวกันแล้วก็จะไปดูแอบดูเพื่อนด้วย เพราะว่าเพื่อนจะไปเล่นที่โคราชงานคอนเสิร์ตที่ตลาด
จ่ายเงินเหรอ กินอ่ะ
อืม
กูก็ไม่ได้จ่ายเงินแต่กูก็กิน
ไปได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรเราจะเดินทางไปกันนะคะ แต่ว่า ทุกอย่าง
กองทัพต้องเดินด้วย
กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง หยิกก่อนได้บุญเคยได้เหรอพูดพร้อมกันหยิกก่อนได้บุญ
เออเพิ่งทำกัน
เด็กในกรุงเทพก็จะเป็นแบบนี้แหละบูลลี่กู
ไม่กูมาจากต่างจังหวัดมึงต้องบูลลี่กูเลยเหรอ
แต่ทุกคนเป็นแบบนี้หมดค่ะ ก็คือยังถ่าย vlog ช่วยเพื่อนเก็บฟุตด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ช่วยอะไรเลยนะ
สำคัญอีเนมออกจากกลุ่มแล้วนะอาทิตย์หน้า
เราเป็นทีมงาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเนยดึงเดินดึงเนยเข้า
เอ อย่าลืมนะดึงเลยเข้าด้วยนะเนยเอ็กค่ะนะคะเราจะมารีวิว iPhone 11 iPhone แล้ว
12 12เอ้ย 11 11
6 กับ 11 เออกูก็พูดถูกแล้วนี่ไง
11
วันนี้นะคะเราจะมารีวิว iPhone 11 กันนะคะ กับ iPhone
6
โอ้
เฉยๆ6 plus
โห อันนี้นะคะ iPhone 6 กล้องคุณภาพต่ำ
iPhone 6 เดี๋ยวถ้าเกิด iPhone 12 ออกกูจะไปซื้อละ
ซื้อ iPhone เหรอ
ซื้อคอม
แห้ง อันนี้แห้งมาก อันนี้แห้งมาก
แพงมากอ๋อนี่มันเป็นเทเองลูก
แห้งมาก ทำไมล่ะ
อย่าบูลีได้ปะ
ให้ผู้ชายสื่อที่ลิ้นพัน
เออลิ้นพัน
ให้ผู้อ้าวหนึ่ง ไม่ดูแล take care นิ่มเลย เดี๋ยวนิ่มทิ้งนะอันนี้เป็นคนขับรถนะ อย่านะ
สรุปอีหนึ่งอะดัด
เฮ้ยน่ารัก ฉาก love scene หวานๆ แล้วค่ะว่ายังไงนะตอนนี้เราทำไม
แล้วตอนนี้เราก็
ฝนตก
ไหว้ย่าโมแล้วก็ลอดซุ้มประตูชุมพลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และ
และที่จริงอ่ะเห็นเราสองคน3-4
ฝนก็เริ่มมาแล้ว
คนตรงเนี้ยยังมีอีกคนนึงนะ
ตาลอยู่ไหน ตาลอยู่ไหน
อยู่ไหนก่อน
ตาลอยู่ไหนถามก่อนฝนก็ตกแล้วด้วยฝนตกแล้วแต่ตาลยังไม่มา
ตอนอยู่ไหน พอตอนไปดีกว่าไปดีกว่า
ต้องไปแล้ว
ใช่บ๊ายบายค่ะเจอ
เดี๋ยวเราจะไปในสถานที่ต่อไป หวังว่าจะเจอตาลนะ บ๊ายบาย